สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูดอกของแอสโตรนะคะ เป็นแอสโตรที่ ดอกของเขาเป็นสีธรรมดานะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาบานวันที่สองแล้วนะคะ สีเขาก็จะออกซีดๆนิดนึงนะคะ ปกติเขาจะเป็นสีเหลืองเข้มกว่านี้นะคะ แอสโตรเนี่ยเขามีหลายตัวเลยนะคะ มีเยอะมาก แต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยมีแค่เอ่อสองตัว สามตัวนะคะ ซึ่งกำลังกำลังอยู่ในช่วงของการสะสมสายพันธุ์นะคะ แล้วก็จะมีตัวดอกสีชมพูนะคะ แต่ว่าของมุมเกษตรเนี่ยยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะคะ เขาก็ยังไม่ให้ดอกเนาะ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะดอกของแอสโตรนะคะ เขาจะมี โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพู สีชมพูอ่อนนะคะ เป็นสีแดงนะคะ เป็น เป็น เป็นเยอะเลยนะคะ แต่ว่าพวกสีแดงสีชมพูราคาก็จะแพง แพงกว่านิดนึงนะคะ ส่วนพวกสีเหลืองเนี่ยจะเป็นไม้ตลาดทั่วๆไปนะคะ แล้วก็แอสโตรเนี่ยเขาจะมีลักษณะเด่นอยู่ที่กลีบดอกนะคะ ก็คือกลีบดอกของแต่ละต้นเขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ จะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อย่างต้นนี้เนี่ยเห็นไหมต้นนี้ขอบของเขาจะค่อนข้างที่จะเป็นขนนกนิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นความพิเศษของ ของธรรมชาตินะคะ ที่เขาสร้างมาที่ไม้แต่ละต้นเขาจะมีความพิเศษที่แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของต้นหรือว่าลักษณะของดอกนะคะ เห็นไหม ลักษณะเป็นขนนกนะคะ กลีบซ้อน สวยๆเลยนะคะ ต้นนี้ก็เช่นกันนะคะ เป็นลักษณะขนนกแต่ว่าจะเรียวยาวกว่าต้นเมื่อกี้นะคะ ส่วนพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นกลีบดอกธรรมดานะคะ ธรรมดา แต่ว่าเขาก็จะแบบ มีทรงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ นี่เป็นลักษณะดอกของแอสโตรนะคะ ดูตัวนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ ดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้เขาจะมีขนนกนิดๆนะคะ เดี๋ยวถ้าแอสโตรดอกสีแดงสีชมพูของมุมเกษตรบานนะคะ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ แต่ว่าวันนี้จะมีเป็นสีเหลืองตัวธรรมดาก่อนนะคะ แอสโตรเนี่ยเวลาผสมมุมเกษตรจะต้องผสมข้ามต้นนะคะ โดยอย่างที่บอกกันทุกๆคลิปก็คือแคคตัสส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะต้องผสมข้ามต้นนะคะ ก็โดยการที่คีบเกสรของอีกต้นนึงนะคะ มาใส่เกสรตัวเมียนะคะ แอสโตรเกสรตัวเมียเขาจะอยู่สูงกว่าเกสรตัวผู้นะคะ ซึ่งแคคตัสที่เกสรตัวเมียอยู่สูงกว่าเกสรตัวผู้เนี่ยเราสามารถผสม เกสรได้ง่ายติดง่ายนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเกสรตัวเมียนะคะ ส่วนรอบๆนี้จะเป็นเกสรตัวผู้นะคะ เกสรตัวเมียของแคคตัสที่เขาบานออกแบบนี้เนี่ย เวลาที่เราผสมจะติดง่ายนะคะ โดยการคีบ เกสรตัวผู้ของอีกต้นหนึ่งนะคะ มาใส่ ใส่ที่เกสรตัวเมียนะคะ เขี่ยๆเขาแบบนี้นะคะ เขี่ยแบบนี้ มุมเกษตรจะใช้พู่กันปัดนิดนึงนะ โอ้ย คนละดอกกัน ดอกนี้สิ อ่า ปัดปัดปัด ให้เขาฟุ้งๆนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นการผสมง่ายๆเนาะ สำหรับแอสโตรนะคะ ก็เป็นการผสมกันแบบง่ายๆ แล้วก็เขาก็ติดฝัก ง่ายๆนะคะ อ่ะ ดอกนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยจะเป็นต้นที่เขาบานเมื่อวานนะคะ แล้วก็มุมเกษตรผสมไปนะคะ เมื่อเขาบานแล้วเขาเอ่อ ปกติถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยเขาจะบานแค่วันเดียวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวเขาจะบานสองวันเนาะ พอเขาบานเสร็จเขาก็จะเราผสมเกสรเสร็จดอกเขาก็จะเหี่ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งนะคะ ถ้าเขาติดเนี่ย ถ้าเขาติดเนี่ย เอ่อ ตรงกระเปาะของเขาเนี่ย หรือว่าตรงโคนดอกของเขาเนี่ยก็จะแบบ พองออกมานะคะ ฟูฟ่องพองออกมา แสดงว่าเขาติดแล้วนะคะ เม็ดเขากำลังจะเจริญเติบโตอยู่ในท้องนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะฝ่อไปแล้วก็แห้งเหี่ยวไปเองนะคะ เมื่อวานมุมเกษตรผสม ดอกนี้กับดอกนี้นะคะ เห็นไหม น่าจะติดทั้งสองต้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าเขาติดเยอะไหมนะคะ แล้วก็จริงๆมุมเกษตรเนี่ยเคยทำคลิปเกี่ยวกับ การเก็บฝักแอสโตรให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนั้นนี่มีแค่สองฝักนะคะ แต่ถ้ารอบนี้เขาติดเยอะเนี่ย เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เอ่อ ฝักของแอสโตรให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะ ฝักของเขาเนี่ยถ้าเราผสม เขาเรียกว่า ผสมติดดีๆเนี่ย ฝักเขาจะอ้วนจะใหญ่มากนะคะ สวยมากนะ มุมเกษตรชอบชอบฝักของแอสโตรนะคะ เพราะว่า แอสโตรเนี่ยเขาจะมีเมล็ดที่มีขนาดใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นฝักของเขาจะอ้วนใหญ่มากนะคะ แล้วก็สีเวลาเขาสุกออกมาเป็นสีชมพูคือ น่ากินมากนะคะ น่ากินมาก แต่ว่ากลิ่นนี่โอ้โห มุมเกษตรไม่ชอบกลิ่นของเขาเลย กลิ่นของฝักแอสโตรเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ เหม็นนะคะ เวลาที่เราเอาออกมาล้างอ่ะ ดอกนี้จะออกสี สีแดงๆนะคะ นิดนึงเนาะ อีกนิดเดียวก็จะได้สีส้มแล้วเนี่ย เดี๋ยวมุมเกษตรจะ ลุ้นดอกสีชมพูนะคะ มุมเกษตรเพิ่งซื้อมา ตอนต้นเล็กๆนะ ซื้อมาเป็นกระถาง เล็กๆมีอยู่สี่ต้นด้วยกัน ต้องลุ้นดูว่า เราจะได้ดอกสีชมพูสักกี่ต้นนะคะ กระถางละสี่ต้นนะคะ ซื้อมาสองกระถาง แต่ว่าคือเขา เออ เขาตายไปสองต้นเนาะ เหลือหกต้นนะคะ แล้วก็ที่เพาะเมล็ดไว้อีกเยอะเลยนะคะ เราต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่ามุมเกษตรเนี่ยจะได้ แอสโตรดอกสีชมพูนะคะ สีชมพูสีแดงนะคะ กี่ต้นกันนะคะ มุมเกษตรก็ลุ้นๆนะคะ อยากได้สีชมพูมากนะคะ เพราะว่าเราจะหาซื้อก็ไม่ค่อยมีขายนะ เขาเก็บกันนะคะ เขาไม่ค่อยปล่อยกันเนาะ เราก็จะหาซื้อได้ยากนิดนึงนะ สำหรับตัว สีชมพูนะคะ เป็นตัวพิเศษที่ยังมีไม่เยอะในตลาดเนาะ ราคาจะค่อนข้างแพง แล้วก็ หาซื้อยากนะคะ ยิ่งถ้าต้นที่เป็นแม่พันธุ์เนี่ยจะหาซื้อยาก บางทีราคาก็แพงมากๆนะคะ ก็เลยอาศัยซื้อต้นเล็กๆมานะคะ ซื้อต้นเล็กๆมาดูแลรักษา เขาเรียกว่า มาอนุบาลเองนะคะ ก็ต้องใช้เวลาเป็นปีๆนะคะ กว่าที่เขาจะโต กว่าที่เขาจะโตแล้วจะให้ดอกให้ผลนะคะ ดอกแอสโตเขาจะบาน โดยปกติโดยทั่วๆไปเขาจะบานแค่วันเดียวนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เขาบานนานๆสักสองวันอย่างเงี้ย ควรที่จะเอาไปไว้ในร่มนะคะ เวลาที่เขาบานแล้วนะคะ สามารถเอาไปไว้ในร่มได้นะ สามารถเอาเขาไปวางไว้ในร่มได้ แต่ถ้าแดด คือในร่มแต่มีแสงอ่ะ เออ ไม่ร้อนแต่มีแสงนะ เขาถึงจะบาน แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปวางไว้ในจุดที่ไม่มีแสงเขาก็ไม่บานเหมือนกันนะ ดอกแคคตัสนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีแสงนะ อย่างบางวันเนี่ย ถ้าเกิดว่าฟ้าครึ้มๆนะคะ ถ้าเกิดว่าฟ้าครึ้มๆเนี่ย เขาก็จะบานได้แบบ บานไม่สุดอ่ะ เขาก็จะไม่สวยนะคะ แสงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แต่ถ้าอยู่ในจุดที่แดดจ้าหรือว่าแสงเยอะเกินไปเนี่ย เขาก็จะบานแป๊บเดียวนะ เขาก็จะหุบไปเลย เรื่องพวกนี้ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะ เราต้องเลี้ยงก่อน เลี้ยงแล้วก็เราค่อยๆเรียนรู้ไป ถ้าเกิดว่าแบบ บางทีคนอื่นเขาพูดเนี่ย คือสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันไง สภาพแวดล้อมสภาพอากาศไม่เหมือนกันไง อย่างแถบประเทศยุโรปอะ ที่เขาอากาศหนาวๆอะไรประมาณนี้ ก็คือถ้ามีแดดมาแดดอ่อนๆ แดดเขาจะไม่แรงเหมือนเมืองเหมือนเมืองไทยเนาะ เขาก็สามารถที่จะเอาไปตากแดดได้นะคะ แต่ของเมืองไทยนี่คือแดดร้อนมากนะคะ ร้อนสุดๆ แล้วถ้าแบบ เราเอาไปตากแดดเนี่ย ต้นไม้ถึงกับไหม้นะคะ ก็คือที่จริงบอกว่าออกแดดร้อยได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องเทรนเขาก่อน เพราะว่า ร้อนมากจริงๆนะคะ ร้อนจนไหม้เลยอะ เออ แล้วก็ทีนี้ดอกของเขาบอบบางขนาดนี้นะ ถ้าเกิดว่าเรา เอาเขาไปไว้กลางแดดจ้าๆคือ ปกติเขาหุบอยู่ในเขาเรียกว่าเขายังไม่บานใช่ไหมกลีบดอกเขาอ่อนเขาเขายังไงอ่ะเขาอ่อน เขาเขาเขาบอบบางอยู่แล้วนะคะแล้วก็พอเขาบานออกมาเจอแดดเปรี้ยงๆนะเจอแดดเปรี้ยงๆก็คือเขาก็จะ เหี่ยวไวนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าอยากจะดูดอกเขานานๆนะคะก็เอามาไว้ในโรงเรือนที่อย่างน้อยก็พรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเขาจะบานสวยแล้วก็บานนานบานทนนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ในห้องทำงานเอาไปไว้ในห้องทำงานก็ได้นะคะแต่ว่าขอให้มีแสงนะคะถ้าไม่มีแสงบางทีเขาบานไหมเขาก็บานแต่ว่าบางทีเขาบานไม่สุดก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูดอกของแอสโตรนะคะแล้วก็มาผสมเกสร ดอกแอสโตรของมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเขาติดฝักยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะวันนี้วันที่สามสิบเดือนธันวานะคะเดี๋ยวถ้าเขาติดฝักยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้ดูว่าผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเขาจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็กี่อาทิตย์เขาถึงจะสุกนะคะ โอเควันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับเอ่อ คลิป พาเพื่อนๆมาดูดอกแอสโตรแล้วก็มาผสมเกสรดอกแอสโตรนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ